สวัสดีค่ะ วันนี้มาดู Colocasia Black Sapphire กันนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย ราคาไม่แพงนะคะ ช่วงนี้ Colocasia ราคาลดลงหลายๆตัวเลย คนที่ชอบคนที่รัก Colocasia ก็สามารถซื้อหามาเลี้ยงได้สบายๆเลยค่ะ ต้นนี้ราคารวมส่ง EMS นะคะ 500 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง 3 นิ้วนะคะ อีก 2 อาทิตย์ ก็จะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นกระถางข้างล่างนี้นะคะ ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลหาดูข้อมูลในเว็บไซต์ต่างประเทศ แล้วก็จาก YouTube นะคะ Colocasia Black Sapphire จะชอบดินที่โปร่ง ระบายน้ำได้ดีนะคะ หนูก็จะเลี้ยงแบบแห้งนะคะ เพราะว่า Colocasia ทุกตัวหนูไม่เลี้ยงแบบบัวนะคะ จะเลี้ยงแบบแห้งทั้งหมด เดี๋ยวจะเอาเข้าร่มก่อนนะคะ แล้วก็เอากระถางแช่น้ำไว้ครึ่งกระถาง อีก 2 อาทิตย์จะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นกระถางด้านล่างนี้เลย หินภูเขาไฟก็มีแล้ว เพอร์ไลท์ก็มีแล้ว ดินก็มีแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเสร็จอีกเดือนหนึ่ง 2 เดือนก็จะมาดูการเจริญเติบโตกันนะคะว่า Colocasia Black Sapphire จะเจริญเติบโตรวดเร็วแค่ไหนกัน วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ